เชิญพี่ๆทั้งสามคนนะครับจากแก๊ง The Golden Song นะครับผมขึ้นด้านบนเวทีขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ให้น้องอยู่กลางดีกว่านะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมอยู่ริมนะ
อ่าถูกต้องนะฮะ
โอเคฮะ
นะครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะครับผมก็จริงๆไม่ได้มีแค่สี่คนนะฮะเดี๋ยวมีน้องพิงพิงนะฮะที่จะขึ้นมาร้องในถัดไปนะฮะก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมทำการกุศลในวันนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านนี้อาจจะจำหน้าจำตาเราไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับ ถูกต้อง ครับ ใช่ครับ ครับผม ใช่ใช่
ครับผมสวัสดีครับผมแอ็คโชคชัยนะครับแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นหนึ่งครับ
ครับผมแล้วก็ผมโตโต้นะครับโตโต้ธนเดชจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสองครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สิงห์ดนุพงษ์หลวงสกุลนีครับ จาก The Golden Song Season หนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม F นะครับ ผม The Golden Song เวทีเพราะซีซั่นสองครับ ครับ
วันนี้ที่เรามาร้องเพลงนะฮะแล้วก็เชิญชวนทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ครับ
ทางบ้านนะฮะหรือว่าด้านหน้าเวทีทำบุญ
ครับ
ครับผม
กันนะฮะ
ครับผม
เราไม่ได้ทำบุญกันอย่างเดียววันนี้ทางวัดของเราเนี่ยมีของที่ระลึกด้วย
ใช่
ถูกต้อง
เป็นอะไรฮะวัน
แล้ว
อืม
นี้
เป็นของมงคลเรียกว่าเป็นของมงคล
ต้องให้กล้องจับนิดนึงดีไหมฮะให้
ครับผม
กล้อง
กล้องจับ
อ่า
ไหนกล้องลองจับหน่อยฮะ
ของนิดนึงดีไหมฮะ
เดี๋ยวกล้องแพลนมาที่ของมงคล
ครับผม
เราเห็นกันครั้งแรกเนี่ยเราว่าสวยมาก
ใช่
ใช่ สวยมาก
เราก็ต้องเอากลับแน่นอนนะฮะวันนี้
ถูกต้องครับ
แน่นอน
เป็นไงฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าของนี้คือแบบว่ามีความขลังแล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ได้ทำการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะฮะของรอบนี้นะครับเป็น
ถูกต้องครับ
ครับ
เป็นเหรียญนะครับซึ่งออกโดยวัดพระบาทน้ำพุนะฮะโดยพระอาจารย์นะครับก็สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากได้นะครับผมหรือว่าอยากจะบูชานะครับ
ครับ ครับ
ครับ
สามารถทักเข้ามานะครับทางแฟนเพจนะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับหรือว่าทางเพจกายันตีได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ขอแจ้งเป็นราคาเป็นชิ้นๆไปเลยดีกว่า
อ่า อ่า
ครับผม
นะครับสำหรับพวงกุญแจนะครับเพื่อ
ครับ
นำไปห้อยเป็นมงคลนะครับ
ครับ
ก็ใครที่ร่วมทำบุญนะครับตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ขึ้นไป
ก็จะได้รับไปเลยนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ผมสำหรับพวงกุญแจนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกำไลนะครับกำไลอย่างเดียว
อย่างหนึ่งครับกำไรถูกต้อง
กำไรอย่าง
นะฮะ
ครับ
เดียว
กำไลหินนะครับผม
ใช่ฮะ
ราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะได้รับไปเลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับผมเป็นกำไลหินนะครับกับเหรียญหนุมาน
เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
นะครับผมได้รับไปเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
แต่เดี๋ยวเราต้องบอกนิดนึงนะครับเพราะว่ามีแฟนคลับนะครับที่บริจาครวมกันมานะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทางบ้านของพวกเรานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการแจกจ่ายให้นะครับโดยทางแอดมินเพจของเราเองนะฮะเดี๋ยวใครที่บริจาคกันมาแล้วนะฮะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะฮะว่าจะต้องทำบุญเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ของนะครับเดี๋ยวทางพวกเรานะฮะก็จะไปแจกจ่ายให้นะครับหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ร่วมบริจาคแล้วอยากที่จะได้กำไล
ถูกต้อง ครับผม ครับ อ่า ถูกต้อง
สวยๆนะครับแล้วก็เป็นของมงคลจากทางวัดก็สามารถบริจาคเข้ามาแล้วก็ทักมาได้ที่ทางเพจวัดพระบาทน้ำพุได้เลย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวขอช่องทางการบริจาคนิดนึงนะฮะเราบริจาคได้ทางไหนบ้าง
อ่ะช่องทางนะครับสำหรับช่องทางการบริจาคนะครับ ก็สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารอะไรครับน้องเอฟ
ธนาคารกรุงเทพนะครับผมเลขที่บัญชีนะฮะ สอง แป เก้าศูนย์สี่เออโหผิดแล้ว
คุณมองคุณมองไม่เห็นขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ต้องใส่แว่นแล้วล่ะ
เอาใหม่ครับผมขอแก้ตัวนะฮะ
อ่ะขอแก้ตัวใหม่ฮะห้าสี่สามสองครับ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
สองแปดเก้าศูนย์แปดสี่
ครับ
อ่า
หกเก้าเจ็ดหนึ่งครับ
อ่า
หรือสามารถดูได้นะครับด้านล่างจอนี้เลย
ครับผม
ใช่แล้วฮะ
ถูกต้องครับเรา
ขึ้น
ครับ
จะมีขึ้นมาให้
ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเราขออนุญาตให้ท่านพระอาจารย์นะครับกล่าวถึงงานที่จะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับว่า
ครับ ครับผม
จัดงานนี้ขึ้นมานะครับเงินบริจาคต่างๆนะฮะแล้วก็ภารกิจของวัดภารกิจของวัดพระบาทน้ำพุนะครับมีหน้าที่ดูแลอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พระอาจารย์นะครับกล่าวให้ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อย่างไรต่อบ้างครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไปด้านล่างกันดีกว่านะครับ
สาธุจ้ะ ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน และลูกหลานทุกๆคน วันนี้หลวงพ่อก็มีโอกาสได้ร่วม กิจกรรมพิเศษนะกับพวกเรา ที่ว่าพิเศษก็เพราะว่าตั้งแต่หลวงพ่อนั่งฟัง เพลงที่ลูกๆร้องกันทุกคนเนี่ย เป็นเพลงที่ไพเราะมากนะ เสียงแต่ละคนก็ นุ่มนวลอ่อนโยนเสียงหวานด้วยนะ ก็เลยใช้คำว่าพิเศษสำหรับพวกเราเพราะว่า พวกเราได้มีการ ถ่ายทอดกิจกรรมเหล่านี้ออกไป ซึ่งคนทั่วโลกนะมีโอกาสได้ ฟังได้ชมพร้อมๆกัน และที่เป็นผลตามมาก็คือทุกคนก็จะเกิดความรู้สึก เหมือนกันก็คืออยากมีส่วนร่วมในการสร้างบุญกุศลกับลูกๆเหล่านี้ด้วยนะ เวทีตรงนี้เนี่ย หลวงพ่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้โอกาสกับคนไทยทุกคนได้มา ทำในสิ่งที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของดนตรีนะ หลวงพ่ออยากจะเล่าให้ฟังถึงอดีตนะว่าที่นี่เนี่ย วงดนตรีสำคัญสำคัญของประเทศไทยเรามาเล่นกันมากมาย นะตั้งแต่สมัยรุ่นพี่ปูพี่ปูหงสิทธิ์นะ พี่แอดคาราบาวพวกนั้นมาเล่นกันที่เนี่ยตั้งแต่ยุคแรกๆของ การดูแลผู้ป่วย ซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญก็คือพวกเราอยากมาช่วยหลวงพ่ออยากมาช่วยผู้ป่วยที่วัดพระน้ำพุกัน เพราะพวกเรารู้และเข้าใจว่าโรคเอดส์นั้น เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้อง ช่วยเหลือกัน คนที่เป็นผู้ป่วย มากมายในยุคสมัยนั้นได้มาพึ่งพาที่วัดป่าน้ำพุ และล้มหายตายจากกันไปเป็นหลายพันคนนะที่นี่ จนถึงวันนี้เนี่ยผู้ป่วยโรคเอดส์ก็ยังมีอยู่ โรคเอดส์ก็ยังคงเป็นปัญหาของประเทศไทยเราอยู่ แต่ทุกอย่างมันดีขึ้น ในเรื่องแรกที่ดีขึ้นก็เพราะว่าคนไทยเราก็มีความตระหนักในการป้องกันตัวเองมากขึ้น ดังนั้นการแพร่ระบาดก็จะน้อยลงไปมาก แต่สิ่งที่ เราแตกต่างจากประเทศอื่นบ้านเมืองอื่นก็คือการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ ใครที่ติดเชื้อโรคเอดส์แล้วมาอยู่ที่วัดน้ำพุเนี่ย ทุกคนก็จะรู้สึกว่าที่นี่ เขาได้รับทั้งกำลังใจและความช่วยเหลือจากพวกเราในสังคม อย่างเพียงพอ และทำให้เขามีความสุขกับการอยู่ที่นี่ ซึ่งถึงวันนี้วัดพระบาทน้ำพุเราอยู่มาสามสิบปีแล้วขึ้นปีที่สามสิบเอ็ดแล้ว และส่วนหนึ่งที่เราอยู่ได้ก็เพราะว่าประเทศเรามีศิลปินมากมายนะที่ ใช้ความสามารถของตัวเอง ในการสร้างความรักความศรัทธาให้กับผู้คน ให้มาช่วยกัน ที่วัดพระบาทน้ำพุตลอดมาสามสิบกว่าปีนี้เนี่ยหลวงพ่อจึงอยากเล่าให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ฟังว่า จริงๆแล้วศิลปินรุ่นพี่ๆเขาตั้งแต่เธออาจจะยังไม่เกิดเลยนะเขามาเล่นกันที่นี่นะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ แต่เรามาในยุคนี้เราก็ยังสืบสานนะความรักความศรัทธา นะที่มีต่อกันจนถึงทุกวันนี้เนี่ย หลายๆวงหลายคนหลายคณะนะมาใช้เวทีตรงนี้ทุกหลวงพ่อก็พยายาม สร้างขึ้นมาจนถึงที่สุดมาถึงจุดที่ค่อนข้างลงตัวแล้วนะใครมาก็มาเล่นดนตรีได้มาแสดงน้ำใจได้และวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะที่ลูกๆใน ค่ายเพลงที่มีผลงานที่เราคุ้นเคยกันมากๆนะแล้วเพลงทุกเพลงที่พวกเราฟังเนี่ยนะ ทุกคนก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องวิเศษ สำหรับบ้านเมืองเรา ความรักความห่วงใยที่คนไทยเรามีให้กันเนี่ยหลวงพ่อว่ามันเป็น สิ่งวิเศษอย่างหนึ่งในโลกมนุษย์ใบนี้นะ สามสิบปีที่ผ่านมาก็ได้ เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าคนไทยเราไม่เคยทอดทิ้ง คนที่เจ็บป่วยนะคนที่ลำบากเดือดร้อน อดอยากหิวโหยเนี่ยพวกเราคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันเลย วันนี้หลวงพ่อจึงขอขอบใจนะลูกๆทุกคนนะศิลปินทุกคนทั้งที่ร้องแล้วและยังไม่ร้องก็ตาม แล้วหลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าเวทีตรงนี้หลวงพ่อคาดหวังอย่างมากว่า พวกเราจะมาอีกจะช่วยกันสืบสาน วงไหนก็ได้นะที่มีความปรารถนานะที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือวัดพระน้ำพุนะช่วยเป็นกำลังใจหลวงพ่อที่นี่เนี่ย นะเราก็อยากให้เป็นเวทีของ คนทั้งประเทศนะเป็นที่ที่ทุกคนจะมาสร้างทั้งความสุขแล้วก็สร้างบุญกุศลแบ่งปันกัน ท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ขอขอบใจนะทุกคนบุญที่พวกเราได้บำเพ็ญแล้วเนี่ยก็ขอให้ เป็นพระปัจจัยเกื้อกูลต่อพลามัยของลูกๆทุกคนให้แข็งแรงนะเกื้อกูลแก่สติปัญญาบารมีที่นำพาชีวิตของตนเอง บุคคลเป็นที่รักนะหน้าที่การงานของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จ โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญ
ฟังนะฮะที่ท่านพระอาจารย์ได้พูดนะครับเราก็ยิ่งดีใจมากนะฮะที่เราเป็นนักร้องรุ่นหลังนะครับที่
ครับ
ครับ
มีโอกาสได้มาขับร้องเพลงในเวทีแห่งนี้นะครับซึ่ง
ครับ ถือว่า
พี่ๆได้ทำกันไว้นานแล้วนะฮะกว่าสามสิบปีนะครับ
ถูกต้อง แล้วเราเชื่อว่าหลังจากรุ่นเราเนี่ยรุ่นเด็กๆก็ยังจะมีอีก
ก็ยังมี ครับ
แน่นอนฮะ
ครับผม
แล้วแล้วในวันนี้นะฮะก็เป็น
ครับ
ครับผม
โอกาสพิเศษนะฮะที่พวกเราทั้งสี่คนนะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่สิทั้งหลายคนเลยนะฮะ
ทั้งหลายคนทั้งหลาย
เออมีอีกหลายท่าน
มานะครับก็มีแฟนแฟนเพลงของพวกเรานะฮะทั้งบ้านแอคโชคชัยนะฮะแล้วก็ของน้องโตโต้ธนเดชนะ
คนเลยนะครับทุกๆคนเลย ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ของ F นะฮะแล้วก็ของพี่สิงห์นะฮะ
ครับครับ
ร่วมกันบริจาคเงินนะครับเป็นเงินมูลค่า สองแสน บาทนะครับสำหรับวัดพระบาทน้ำพุในครั้งนี้นะครับผม
สองแสนบาท ครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะรับผลบุญนี้ร่วมกันนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกันทุกๆคนนะฮะ
ครับ ถือว่าเป็นบุญใหญ่จริงๆเพราะว่าการช่วยเหลือการบริจาคในครั้งนี้เนี่ยเงินทั้งหมดก็จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ทางวัดพระบาทน้ำพุแล้วก็ถือว่าเป็นการบูรณะต่างๆทางวัดด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะที่รับชมกันอยู่ตอนนี้นะฮะก็จะร่วมบริจาคกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวรับชมบทเพลงจากพวกเราต่อนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวขอแจ้งนะเรื่องที่เราถอดหน้ากากกันนะฮะ
ครับผมซึ่ง อ่า
อ่า
เราได้ทำการตรวจ
ครับ
เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เอ ที เค ที่นำตรวจนะครับ ก็สามารถจับตรวจกับโอไมครอนได้นะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
ก็
เพราะฉะนั้น
ผมก็เป็น
สบายใจได้ฮะ
ก็
มาตรการที่ดีนะครับก่อนที่เรา
มาจากใช่ครับ
ครับผม
จะขึ้นร้องเพลงกันในวันนี้นะฮะเราจะขาดไปไม่ได้เลยนะฮะกับดนตรีที่ไพเราะวันนี้นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใช่แล้วฮะ
ก็คือป้าหนึ่งจักรวาลนะครับ
ผม
เย
ผมแล้วก็จักรวา
ครับ
้
ลแบนด์ครับ
และจักรวาลแบนด์ครับ
ทุกคนมาด้วยใจจริงๆมาด้วยใจจริงๆ
มาด้วยใจนะครับ